อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนชั้นป .สอง ทุกคนนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องความสัมพันธ์ของตนเอง และครอบครัวในฐานะเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน ชุมชน หมายถึงบริเวณที่คนอยู่อาศัยรวมกันเป็นกลุ่ม มีกฎ มีระเบียบในการอยู่ร่วมกัน นักเรียนและสมาชิกในครอบครัวในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของชุมชน ควรปฏิบัติตามกฎ ตามระเบียบของชุมชน เรามาดูตัวอย่างนะคะ การปฏิบัติตามกฎระเบียบของชุมชนนะคะ แต่ละชุมชนนั้นได้มีการกำหนดกฎระเบียบนะคะ การอยู่ร่วมกันขึ้นมา เพื่อให้การอยู่ร่วมกันระหว่างบุคคลในชุมชนนั้นมีความสงบเรียบร้อย ไม่เกิดความวุ่นวาย สมาชิกทุกคนควรปฏิบัติตามกฎระเบียบของชุมชน ดังนี้นะคะ ตัวอย่างแรกก็คือการปฏิบัติตามกฎจราจร เพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยในการใช้รถใช้ถนน จึงมีการออกกฎระเบียบนะคะ เช่น การข้ามถนนโดยใช้ทางม้าลาย ผู้ขับขี่หรือผู้ที่โดยสารรถจักรยานยนต์ต้องสวมหมวกนิรภัยหรือคาดเข็มขัดนิรภัย หรือโดยสารรถยนต์ก็ควรปฏิบัติตามกฎ จะช่วยลดอุบัติเหตุในการใช้รถใช้ถนน ตัวอย่างอุบัติเหตุจากการผ่าไฟแดง ต้องดูไฟสัญญาณจราจรก่อนข้ามถนน ตัวอย่างการดื่มแล้วขับขณะมึนเมา การขับมอเตอร์ไซค์จะต้องขับชิดซ้ายไม่ไปขับกลางเลน จากตัวอย่างนักเรียนจะเห็นว่านะคะ การที่เราไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบนะคะ จะก่อให้เกิดความไม่สงบขึ้น และเกิดความวุ่นวายในชุมชนนะคะ ต่อไปเรามาดูการปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมของชุมชนนะคะ ขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมของชุมชนนั้นเป็นสิ่งดีงามนะคะ ที่สืบทอดกันมา นักเรียนและสมาชิกในครอบครัวในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของชุมชน เราควรปฏิบัติตนโดยการเข้าร่วมประเพณีของชุมชน การสืบทอดให้คงอยู่ต่อไป นอกจากนี้นักเรียนควรปฏิบัติตนเช่นนะคะ การมีสัมมาคารวะต่อผู้ใหญ่นะคะ แต่งกายให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็การเข้าร่วมพิธีกรรมทางศาสนาตามความเชื่อของตนเองนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูการช่วยเหลือกิจกรรมในชุมชนนะคะ นักเรียนแล้วก็สมาชิกในครอบครัวนะคะ สามารถเข้าไปมีส่วนช่วยเหลือกิจกรรมในชุมชน โดยการปฏิบัติตนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การดูแลรักษาและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในชุมชน ร่วมกิจกรรมรณรงค์ต้านภัยยาเสพติด บริจาคสิ่งของเพื่อช่วยเหลือสมาชิกในชุมชนที่ได้รับความเดือดร้อน สำหรับคลิปนี้ครูก็ขอจบเนื้อหาเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเรามาต่อกันคลิปหน้านะคะ นักเรียนดูคลิปของครูจบแล้วนะคะ กลับไปทบทวนเนื้อหานะคะ ในหนังสือเรียนวิชาสังคมหน้าที่ สามสิบ ถึงหน้าที่ สามสิบสอง นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ